วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรัมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรัมมา